จิ้งจกอ่ะมันปรับตัวตามสภาพแวดล้อม ของมันที่มันอยู่ ถ้ามันอยู่ตามบ้านเรือนหรือว่าตามต้นไม้ที่มีสีเข้ม ผิวลำตัวของมันก็จะมีสีที่เข้ม แต่ถ้ามันอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านปูนที่มีการทาสีสว่างสว่างสีขาวๆผิวของ ลำตัว ลำตัวของมันก็จะมีสีที่ออกซีดๆเหมือนกัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็มีการปรับตัวตามสภาวะ แวดล้อมที่มันอยู่เหมือนกัน ถ้ามันอยู่กลางแจ้งได้รับแสงแดดเต็มที่เนี่ยสีของมันก็จะแดงสดใส อย่างที่เห็น แต่ถ้าเราเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน่ะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แสงน้อยอยู่ในห้องมืดนะคะ มันก็จะปรับตัวให้ เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้แดงดี เหมือนที่ฮันนี่ฟาร์มทำนะคะ เราจะต้องเอาจุลินทรีย์ไปตากแดด แดดจัดๆได้ยิ่งดี ความรู้ดีๆ มีที่ฮันนี่ฟาร์ม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ